รวมภาพดาราไทยดังประกาศตัวเป็นบลิ๊งค์แห่ชมคอนเสิร์ต BLACKPINK ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยคอนเสิร์ต BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ค่าย YG Entertainment ที่ล่าสุด 7-8 มกราคม 2566 นี้ มาทัวร์คอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Bling Bangkok ที่สนามศุภชลาลัยในกรุงเทพ วันนี้เราได้รวบรวมภาพดาราบางส่วนที่ไปชมคอนเสิร์ต BLACKPINK มีทั้งก้อยรัชวิน วงศ์วิริยะ นิกกี้ณฉัตร จันทพันธ์ ออฟจุมพล อดุลกิติพร นิวทิติภูมิ เตชะอภัยคุณ เตตะวัน วิหกรัตน์ เปยปานวาด เหมณี เมพิชนาถสาขากร พร้อมหวานใจไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ นัตตี้ ณัฐนันท์ ฐกาศกุล และดีมอภิชยาพานิชตระกูล และแน่นอนว่ายังมีเหล่าดาราไทยอีกหลายคนประกาศตัวเป็นบลิ๊งค์ไปชมคอนเสิร์ตสนุกๆครั้งนี้จำนวนมาก